ละกอนางจะเน่าลูกที่นางปอกไว้แล้วอ่ะ จะตำส้มตำ ปอกหน่อยนึง คู่นั้นเขาเขาจุจีกัน เขาจุจีกันอยู่คู่นั้นเขาทำงานกัน นี่เขาทำงานกันค่ะนี่ นี่ นี่ เขาทำงานกัน ฮิฮิ เขาทำงานกันครับ เขาทำงานกัน เขาคุยกันอยู่ตั้งไกลได้ยินถึงนี่เลย อึ๊บ ชาลี อึ๊บจ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง ไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ บงชูบงชู ไม่เห็นบงชูเลย เข้าบ้านไหมอะไรไม่ส่ง อะไรไม่ส่งเอ๊ะอะไรไม่ส่ง โอเคอะไรไม่ส่ง เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านนะ ไป เอฟ ซี ครับเข้าบ้านแล้วนะครับ ไปตำส้มตำกินกันดีกว่า นะ ดูยอดสนเราสิ มีแต่หิมะ <laughs> เราเข้าบ้านแล้วนะครับ หมดแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดี เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้วบ๊ายบาย รถมาอีกคันละ รถมาอีกสองคันรถมีอีกสามคัน เฮ้ยชาลี เรามาวิดพื้นกันดีกว่า มานี่ ใกล้กล้อง สำหรับคลิปนี้ โอเคอาชี good boy โอเค good boy <laughs> เออกล้องไปไกลๆ <laughs> ชาลีเลียนางทำไม <laughs> นางจะ ตีเอานะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขสมบัติดังใจปรารถนาทำอะไรขอประสบความสำเร็จร่ำรวยๆนะคะ สาธุสาธุค่ะ <laughs> ชาลีเลียแก้ม <laughs> ชาลีอ่ะ ไปเข้าบ้าน พาชาลีเข้าบ้านก่อนนะคะ มันมืด กล้องมันมืดครับบอกดิ กล้องมันมืดหน่อย มันไม่มีแสงฉันมองหาตะวันไม่เจอเลย <laughs> ตะวันอยู่ไหน ไม่มีตะวันค่ะ ตะวันหายค่ะ ดวงอาทิตย์ไม่มี อ่ะ ชาลีเข้าบ้านนะครับ พาชาลีเข้าบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ไป เข้าบ้าน มานางเปิดประตูให้ นางไปตำส้มตำกินกับ กุ้งกุ้งตัวใหญ่ๆ กินกับกุ้งตัวใหญ่ๆ ไปเข้าบ้าน นางเปิดประตูให้ เชิญเชิญยิบยิบยิบโอเค เข้าไป โอเค ชาลีเข้าบ้านแล้ว นางก็เข้าบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะ นางตำส้มตำก่อน กับกุ้งสดแล้วก็ จะอบกุ้ง แล้วก็ อบกุ้งอบปลา แล้วก็จะอบหมู ให้ชาลีกินด้วยส่วนนาง จะตำส้มตำกินกับ ปลาสลิด ปลาสลิด วันนี้ไม่กินปลาแซลมอนวันนี้จะกินปลาสลิดค่ะ แล้วก็จะอบหมูให้ชาลีด้วยค่ะ ตำส้มตำกุ้งสดค่ะ กุ้งกุ้งสดตัวใหญ่ๆ จะอบกุ้งตัวใหญ่ด้วย จะอบกุ้งกับปลาสลิดด้วยค่ะ จะดูไหม จะดูต่อไหม เดี๋ยว YouTube บอกนาง